รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับในรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเจอกันทุกๆวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าแบบนี้ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับและวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ นี่จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เขานี่เลี้ยงวัวนะครับพวกนี้นั่นเอง แต่ว่าพวกเขานะครับจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในด้านไหนบ้างติดตามชมกันแล้วกันนะครับแต่ในช่วงแรกของเราครับเช่นเคยครับผมจะมาอัปเดตการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่จะมาช่วยเหลือนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับในทุกๆด้านครับในช่วงแรกของเราครับรอบรั้วกฟก.ครับ
กองทุนฟื้นฟู ลุยโปรเจกต์พัฒนาพนักงานให้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่โรงแรม ที เค Palace and Convention กรุงเทพมหานคร นายสกายพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานเปิดงานอบรมผู้ปฏิบัติงาน ในการใช้ระบบโปรแกรมของสำนักงาน และการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์ พร้อมมอบนโยบายว่าสำนักงานได้มีการพัฒนาระบบโปรแกรม เพื่อใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงาน ให้เกิดประสิทธิภาพและสอดคล้องกับแผนการปฏิบัติงานประจำปี อีกทั้งยังมีนโยบายที่มุ่งเน้นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาเป็นเครื่องมือในการทำงานให้เกิดความคล่องตัว ได้แก่โปรแกรมแอปพลิเคชัน ไลน์ และโปรแกรมสแกนเอกสาร เป็นการพัฒนาระบบการทำงานให้เกิดความคล่องตัว และสร้างเครือข่ายในการติดต่อสื่อสารให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นผู้เข้าอบรมในครั้งนี้เป็นพนักงานและลูกจ้างจากสำนักงานใหญ่จำนวน ห้าสิบ คน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการอัปเดตนะครับการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับที่มีเป้าหมายหลักนะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงยังไม่ทิ้งปัญหาอื่นๆนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกสัปดาห์ครับและในช่วงหน้าครับแน่นอนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับผู้ที่เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดขอนแก่นกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกันแล้วนะครับ แน่นอนนะครับเราต้องมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับพี่สานิตเชิดโคกศรีครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับผมสวัสดีครับพี่สานิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเจอพี่สานิตแบบนี้แล้วนะครับ อยากจะให้พี่สานิตนะครับในพูดถึงในเรื่องของการดำเนินการนะครับของสำนักงานสาขา ขอนแก่นของเราหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืมครับผม จังหวัดขอนแก่นเรามีทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอเนาะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นของกองทุนฟื้นฟูเราเนี่ยสมาชิกที่มาขึ้นทะเบียนไว้นี่ประมาณเก้าร้อยกว่าองค์กร
อืม
สมาชิกก็รวมๆประมาณสัก สองแสนหกหมื่น กว่าคน
ครับผมอืมเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นการดูแลของกองทุนขอนแก่นเราก็จะแบ่งเป็นส่วนว่า เนื่องจากของสำนักงานที่จะต้องดูแลบริหารภายในสำนักงานแล้วก็จะมีท่านอนุกรรมการ
ครับ
จังหวัดพื้นที่ซึ่งแบ่งโซนการรับผิดชอบ
อืม
เป็นรายอำเภอรายอำเภอไปอย่างวันนี้มาเนี่ยสามสี่ท่านก็จะดูแลโซนดูแลเรื่องอะไร
อา ครับ
เรื่องของพบปะพี่น้ององค์กรเกษตรกรให้คำแนะนำ
อืม
ประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนการ เสนอโครงการ
อืม
ประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดการหนี้ขึ้นทะเบียนหนี้
อืม
การจัดการหนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะมีในส่วนของอนุกรรมการดูแลพร้อมทำงานด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดของขอนแก่นเราเนี่ย
ครับ อืม อืม
จากข้อมูลที่มีอยู่ก็คือว่าเราได้เคยสนับสนุน องค์กรเงินกู้ยืมเนี่ย
อืมครับ
ทั้งหมดเนี่ยหกสิบสององค์กร
ครับ
เป็นเงินประมาณยี่สิบเจ็ดกว่าล้านบาทนะครับอันนี้ก็ตอนนี้กำลังดำเนินการติดตามความก้าวหน้าโครงการอยู่
อืม ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่หกสิบสององค์กรเนี่ย พื้นที่ขอนแก่นส่วนมากมันเหมาะกับการปศุสัตว์
อืมครับผม
ในหกสิบสององค์กร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการเลี้ยงวัว
ครับ
เพราะรวมๆแล้วประมาณพันตัวตอนนี้
อืมโอ้โฮเยอะเลยทีเดียว
เพราะ ผมคิดว่า สี่ห้า ปีต่อไปก็คงคงขยายมากขึ้นอันนี้เป็นส่วนของเงินกู้ยืมที่ลงสู่องค์กร
ครับ
นะครับส่วนการจัดการหนี้เนี่ยตอนนี้พี่น้องได้มาขึ้นทะเบียนหนี้กับกองทุนฟื้นฟูประมาณ สองหมื่น ราย
อืม
แต่เราก็สามารถช่วยเหลือไปประมาณสักห้าร้อยรายนะครับ
ครับ
มัน ใช้งบประมาณประมาณสักเจ็ดสิบแปดล้าน
ครับผม
คิดว่าปีต่อๆไปก็คงจะเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้กำลังทยอยที่จะ
อืม
นำเสนอขออนุมัติกรรมการจัดการหนี้เป็นเป็นระยะระยะอยู่ เพราะในภาพรวมของอนาคตของขอนแก่นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเนื่องจาก การฟื้นฟูอาชีพกับองค์กรแล้วนี่ กองทุนขอนแก่นก็มีนโยบายมีนโยบายที่จะเอาเรื่องหนี้ไปบูรณาการกันด้วย
ครับผม
นะองค์กรได้เงินกู้ยืมไปแล้วปุ๊บ ก็ต้องเอาเรื่องหนี้เข้าไปคุยด้วยว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้ภายในองค์กรได้ยังไง
อืม
อย่างกลุ่มวันนี้
อาครับผม ครับ
กลุ่มท่านางแนว
ครับผม
สตรีปศุสัตว์เนี่ย
ครับผม
ผมก็ว่าต่อไปเนี่ยนอกจากสนับสนุนโครงการกู้ยืมแล้วนะ
อืม
ต้องเอาเรื่องหนี้มาพูดคุยนะว่าสี่ห้าปีหกปีตามโครงการนี่จะสิ้นสุดลง
ครับ อืม ครับ
เราจะหมดหนี้หรือยัง
อืม
อันนี้คือความหวังที่ถือว่าเป็นองค์กรตั้งต้น
อืม
เป็นกรณีศึกษาซึ่งเรากำลังจะดำเนินการเรื่องนี้อยู่อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นแนวทิศทางของเรา
ครับผม
นะครับ
และการเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับ แล้วที่เราลงไปในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพต่าง ๆ ครับ เรามีการเข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ในการ ฟื้นฟูอาชีพกับการจัดการนี่
อืม ครับ
เราก็จะมีการลงพื้นที่เป็นระยะ
ครับผม
เป็นระยะทุกเดือน
อืม
นะโดยวางแผนกันนี่ก็ลงนี่ฟื้นฟูก็ติดตามความก้าวหน้า
อืม ครับผม
ในขณะลงพื้นที่นั้นเราก็ให้ข้อมูลให้นโยบาย
อืม
ความชัดเจนของทางกองทุนไปด้วย
อืม ครับ ให้ความรู้ไปด้วย
ไปความรู้ไปด้วยว่าแนวทางการสนับสนุนอนาคตเป็นยังไง
นะครับกับพี่น้องส สมาชิก อืม ๆ ๆ
เราจะรวมไม้ร่วมมือมากขึ้นยังไง
ครับผม
ต่อยอดยังไง
อืม
นะส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นจะแก้ปัญหาร่วมกันยังไง
อืม
คือเราจะพยายามบูรณาการ
ครับ
ไม่ให้หยุดอยู่กับที่แล้ว
อืม
องค์กรจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกับเราด้วยพร้อมกับนำข่าวสารทางส่วนกลาง
อืม ครับ
มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยว่าทางระดับนโยบายมีนโยบายปีนี้ยังไง
อืม อืม
เสนองบรัฐบาลปีนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนก็จะให้พี่น้องได้รับรู้ข่าวสาร
อืม อืม
พร้อมกันด้วยเพราะพอดีมีทาง ประชาสัมพันธ์ทางโทรทัศน์ทางสื่อสาร
ครับ
ทางจดหมายข่าวอะไร
หลาย ๆ ทาง
อะไรหลายทางอันนี้ประกอบกันด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พี่น้องจะได้รับข้อมูลเรื่องนี้ด้วยก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งซึ่งซึ่งก็ต้องต้องขอบคุณทางนี้ด้วย
อืม ครับผม ก็เป็นการกระตุ้นให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ มี เขาเรียกว่า เอ่อ เอ่อ การอัปเดตข่าวสารต่าง ๆ มีการพัฒนาอาชีพของตัวเองอยู่เรื่อย
อ่า
ๆ ครับโดยการกระตุ้นนะครับของ
ครับ
เอ่อ กองทุนฟื้นฟูของเรานะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับ
เอ่อขออนุญาตเสริมอย่างหนึ่งว่า
อืม ครับ
เราพยายามที่จะคุยกับองค์กรว่า
อืม
อนาคตเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้
อา
เพราะการพึ่งตัวเองได้นี่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของเอ็นถ้าจะองค์กรไหนที่ต้องการเสนอโครงการเลี้ยงวัวเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆควรจะเสนอสัก คนละ สามถึงสี่ ตัว
ครับ
คือความคุ้มค่า
อืม
ในการที่จะเลี้ยงดู
อืม
แล้วคิดว่า สามสี่ ตัวปุ๊บเนี่ย ระยะเวลา ห้าหก ปีเนี่ย วัวจะสามารถเพิ่มขึ้น
มีการต่อยอดไปได้อีกอืม
ต่อยอดประมาณไม่เกินไม่ไม่น้อยกว่าสามสิบตัว
ครับผม
มันคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วก็พอถึง
อืม ๆ
สาม สี่ ห้า ปีตามระยะโครงการเนี่ย
อืม ครับ
วัวจะ เพิ่มขึ้นประมาณสามสิบตัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าได้คนละสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวเนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้คือความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกรในอนาคต
อืมนี่จะเป็นแผนการข้างหน้าของเราที่เราวางไว้ให้เขาด้วยนะครับผม
ครับ ครับครับอันนี้อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ที่เราที่เราคิดไว้
แล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับ อยากจะให้กองทุนแก้ไขอย่างเงี้ยครับผมจะไปหาที่ไหนครับในสำนักงานสาขาขอนแก่นของเราครับ
ครับตอนนี้ก็พี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพการเกษตรเนาะ
ครับ
สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาขอนแก่น
อืม
อยู่ที่ ตำบลท่าพระ
ครับ
นะครับอำเภอเมืองขอนแก่นเรานี่แหละนะครับซึ่งคิดว่าพี่น้องหลายกลุ่มก็น่าจะเข้าไปสื่อสารกัน ทราบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เป็นเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับนอกจากที่เราประชาสัมพันธ์ผ่านทางอนุการผ่านลงพื้นที่แล้วนี่
อืม
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆออกไปด้วยว่าถ้าเดือดร้อนเรื่องหนี้สินหรือว่าอยากร่วมกลุ่มเพื่อจะช่วยเหลือ ด้านอาชีพด้านโครงการ
ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรผมเองก็เรียนเชิญครับกองทุนฟื้นฟูเป็นหน่วยงานของรัฐที่ตั้งขึ้นเพื่อ จะช่วยเหลือพี่น้องจริงๆตามเจตนารมณ์ของกองทุนฟื้นฟูก็อยากให้พี่น้องได้มี
ครับ
อยู่ดีกินดี
อืม
เป็นอนาคตของชาติต่อไปอันนี้ก็เราทุ่มเทเต็มที่กับทุกๆคนครับ
อืม ครับผม ครับผม อ่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่สานิตมากๆนะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
กลุ่มสตรีเกษตรปศุสัตว์ท่านางแนว และตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่กลุ่มสตรีเกษตรปศุสัตว์ท่านางแนวแล้วครับผมเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับพี่วนิดาศรีอุ่นครับหรือว่าพี่ออนนั่นเองครับตัวแทนกลุ่มเกษตรกรปศุสัตว์ท่านางแนวครับสวัสดีครับพี่ออนครับอ่าพี่ออนอยากจะให้พี่ออนนะครับพูดถึงความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มของเราหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดั้งเดิมของเราก็คือตั้งกลุ่มมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็
อืม
เริ่มเงินจากกลุ่มออมของสตรี
ครับ
จากของสตรีเกษตรปศุสัตว์ท่านางแนวนี่แหละค่ะ
ครับ
ออมเดือนละหนึ่งร้อยบาท บัดนี้ก็ พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มันมีพรบกองทุนเข้ามาก็นี่ทางกลุ่มก็เลยได้ไปจดทะเบียน
อืม ครับ
เอ่อ กับกองทุนฟื้นฟูเพื่อพัฒนาเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ ก็ มีการประชุมคนในกลุ่มอยู่ตลอดล่ะค่ะแล้วก็เขียนโครงการไป
อืมอืม อืม
ขอสนับสนุนงบจากเพิ่น
อ่าจากกองทุนเลยนะครับอืม
จ้าจากกองทุน เพิ่นก็ให้มา
ครับ
รอบแรกนี่ได้ สามแสนสองหมื่น บาทก่อนค่ะ
อ๋อ
ได้มีสมาชิกในกลุ่ม สิบ คนที่เข้าร่วม
ครับผมครับ
วันนี้ก็ได้เงินมาก็มาซื้องัวคนละตัว มาซื้องัวนี่มาซื้องัวแม่พันธุ์ค่ะ
ครับ อืม
มาแม่พันธุ์เพื่อขยายพันธุ์
ครับ
จ้ะ นั่นล่ะ
เราได้มาเท่าไหร่นะครับ
ได้มา สามแสนสองค่ะมา
สามแสน แล้วก็มา มาซื้อวัวอ๋อ
มาแบ่งกันคน ไปซื้อวัวได้คนละหนึ่งตัวสิบคน
ไปซื้อวัวครับผม ครับ
สมาชิกในกลุ่มค่ะ
อืม ครับผม
นั่นน่ะ ก็มาเลี้ยงแล้วก็ซื้องัวมาเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็งัวดั้งเดิมของเราในคอกก็มีอยู่แล้วค่ะคนละตัวสองตัว
อืม ครับ อืม ก็มีอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะได้ จ้ะจ้ะ
ก็มาซื้อเพิ่มมานะครับผม
นั่นน่ะมาซื้อเพิ่ม
ก็เป็นพัฒ การพัฒนาอาชีพของเรานั่นแหละนะครับผมพัฒนาขึ้นไป
จ้ะจ้ะเพราะเป็นอาชีพเสริมจากการทำนานำนั่นค่ะ
อา เป็นอาชีพ แล้วแล้ว เอ่อ แล้วจากนั้นนะครับผม มีการเพิ่มพูนยังไงบ้างไหมครับ จากที่เราได้มาแล้วตอนนี้ จากตอนนั้น
คือได้มาแล้วเราก็
ครับ
มันเพิ่มพูนนี่คือเราก็มาขายขี้งัวขายหยังรายได้เสริมน่ะจ้ะ
อืม ก็ขายขี้วัวได้ด้วยเหมือนกัน
ขายขายขายขี้วัว
อืม
เออ แล้วก็มาสมทบกันในกลุ่มค่ะกลุ่ม
ครับ
สิบ คนน่ะ
แล้วจากของพี่ออนเนี่ย เอาตัววัวของพี่ออนเนี่ย จริงๆแล้วเรามาขายเพื่อเป็นวัวเนื้ออย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันเป็น
หรือเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ค่ะอ่า
อ๋อเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์เราก็จ่งลูกมันไว้ ตัวแม่เราก็ไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อค่ะ
อืม
ตอนที่ซื้อมันก็จะแพงแหน่อยู่เนาะค่ะ สาม สามหมื่นสองนี่ก็บ่โตใหญ่ปานใดก็
อืม
แต่ว่าแม่เพิ่มเงินเอา
อ้อ
แม่เพิ่มเงินมันก็ได้เป็นแม่ แม่มาน ซื้องัวแม่มานมา
ครับ
บ่ทันได้พอสองเดือนมันก็มาออกลูก เดี๋ยวนี้ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
อืม อืม ก็นี่ก็คือตอนนี้เป็นกำไรเป็นตัวลูกมา
ได้ จ้ะก็ก็ ก็ลูกมันก็ได้ คือคันเราเลี้ยงไปมันก็เป็นกำไรของเราล่ะค่ะ
อืม ครับผมแล้วได้ขายไปบ้างหรือยังครับ
อืม
ตัว ตัวตัวลูก
อันยังค่ะ ตอนนี้เราก็ถนอมมันไว้อยู่ค่ะว่าเลี้ยงให้มันใหญ่ให้มันเป็นไว
ยังเลย อ๋อ ก็ถนอมมันไว้อยู่ก็เลี้ยงไว้ก่อน
มันออกตัวแม่พร้อมจ้ะ
ต้องต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงถึง เอ่อ กี่เดือนครับ ถึงจะเอาไปขายได้ หรือว่า หรือว่าทำกำไรครับ
ถ้าคันสิขายนี่ก็ คันเราอยากขายก็เจ็ดแปดเดือนเราก็ขายได้ แต่ว่ามันเป็นตัวแม่เราสิไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อจ้ะเก็บไว้
อ๋อ เจ็ดแปดเดือนแล้วอืมเก็บไว้ดีกว่าแล้วก็ไปขยายต่อนะครับผม
จ้ะนั่นล่ะ
อืม
คันออกมาตัวผู้เราก็พอใจขายเราก็จั่งค่อยขายก็ได้นะ
อืม
ก็ราคาก็ได้ขึ้นขึ้นลงลงค่ะงัว เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่จ้ะ
แล้วในกลุ่มของเรามีการ เอ่อ ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมนี้ก็คือเราก็ประชุมสองเดือนต่อครั้งนะคะ
อืม
ร่วมกันมาแก้ไขปัญหาว่าผู้ใดงัวผู้ใด
ครับ
ถ้าบ่ติดแหน่หรือว่ามีปัญหาอิหยังเราก็ปรึกษากัน
อืม
แล้วก็ขี้งัวนี่เราขายได้นี่ สมมุติว่าเดือนหนึ่งคนละสองร้อยสามร้อยจั่งซี้เราก็มาสมทบ
อืม
กันเป็นเดือนค่ะ
ครับ
ไว้ในกลุ่มของเรา คันผู้ใดเดือดร้อน
อืม
งัวบ่สำบายฉีดวงฉีดยาบ่มีเงินก็มาเอานำกันไปใช้จั่งซี้นะจ้ะ
อืม อ๋อ ครับผม
นั่นค่ะ
ถ้าผลตอบรับนะครับจากการที่ เอ่อ เราได้จากกองทุนมาแล้วแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีการพัฒนาต่อไปยังไงบ้าง
ก็ ก็ผลตอบรับแม่ว่าดีเด้อค่ะ
อืม
ดีคือว่าหนึ่งเราก็มีงัวแล้วก็มี มันส่ำ ส่ำกันเป็นธนาคาร
อืม
เดินได้เนาะ งัวนี่ก็เราเลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย
ครับผมก็อย่างน้อยๆที่เราเห็นก็คือจาก สอง ตัวเราก็เพิ่มเป็น
จ้ะ
สามตัว
จ้ะเป็นสามตัวสี่ตัวไป
ในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของเอ่อก็ได้มาใช้อืม
จ้ะก็ได้ปุ๋ยใส่ไร่ใส่นาพร้อมหั้นนะจ้ะ คันเราบ่ขายบ่หยังซี้ก็ได้
ได้ขายเป็นกำไรได้อีกนะครับ
จ้ะกำไรก็คือจ้ะนั่นล่ะ
หรือจะเอามาใช้เองก็ได้อืม เป็นการลดต้นทุน
บัดนี้ก็ อั่น เดี๋ยวนี้มีแม่สองเมืองพรชัยภูมิที่เลาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มที่เลา
อืม ครับ
ไปสมัครอั่น
อะไรนะ
พักหนี้กับกองทุนฟื้นฟูไว้แหมจ้ะ
อ๋อมีการพักหนี้ด้วยกับกองทุนฟื้นฟู
แล้วก็มี บ่ บัดนี้ก็มีกองทุนนี่เพิ่นสิซื้อหนี้ให้นะจ้ะ เพิ่นก็มาได้มาช่วยแม่สองเมือง
อืม ครับผม
พรชัยภูมิของเลาอยู่
อืม
เลาเป็นหนี้สหกรณ์มาสิบยี่สิบปีจั่งซี้เทิงดอกเทิงทุนมันก็ล้านกว่าบาทจั่งซี้นะจ้ะ
อืม ครับผม
อันนี้ทางกองทุนฟื้นฟูเพิ่นก็มาช่วยซื้อหนี้ให้เลา
ก็มาซื้อหนี้ด้วยแล้วเหมือนกันนะครับผม
จ้าจ้านั่นล่ะ
ชื่อแม่สองเมืองพรชัยภูมิค่ะ อาชีพเกษตรกรค่ะ โอ้ก็แย่ค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ถูกซื้อหนี้ชีวิตก็บ่ดีจั่งซี้หรอกค่ะ ลูกก็เรียน บัดนี้ไปเป็นหนี้สหกรณ์ใช้เพิ่นบ่ได้ เพราะว่ามาสบมันกระทบกับลูกเรียนพอดี ก็เลยบ่ได้ไปใช้เพิ่น บัดนี้เพิ่นก็เลยให้ไปปรับโครงสร้างหนี้ขึ้น จากสามแสนไปเป็นหกแสนค่ะ แม่ก็บ่มีทางไปก็มีก็พอดีมีผู้หนึ่งเพิ่นมาแนะนำว่ากองทุนฟื้นฟูนี่เพิ่นช่วยซื้อหนี้ให้ เพิ่นช่วยได้ค่ะ แม่ก็เลยไปตามเพิ่นล่ะ แม่ก็บ่รู้เรื่องว่าสิไปแบบใด แม่ก็เลยไป ไปสำนักงานอยู่อั่นท่าพระ แม่ก็เลยไปสมัครบัดนี้พนักงานเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นใจดีหลายค่ะบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าคุณแม่มาสมัครกันเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้ว คุณแม่มีหนี้มีหยังบ่ อั่นแม่ก็เลยว่าแม่มีหนี้สหกรณ์แม่ใช้บ่ได้ <laughs> เพิ่นก็เลยว่าอั่นให้มาเอามูลหนี้ไหมค่ะมูลหนี้ที่เราปัจจุบันที่เราเป็นหนี้อยู่สหกรณ์แม่ก็เลยว่า อั่นแม่จำบ่ได้เขียนให้แม่แหน่แม่ต้องเอาหยังแหน่แม่ว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าเอาสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็มูลหนี้ที่เป็นหนี้อยู่ณปัจจุบันเพิ่นสิตีเป็นเท่าใดเท่าใดแม่ก็เอามาเลย แม่ก็เลยเอาใบตัวนั้นมายื่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ถ่ายเอกสารให้แม่ก็กลับไปอีก แม่ก็ไปยื่นค่ะ ยื่นไว้ก็รอ รอความหวัง <laughs> รอความหวังแต่ว่าช่วงนั้นมันก็โดนอยู่ค่ะก็โดนอยู่ แต่ว่าแม่สิไปทุกเดือน วันนี้เพิ่นก็เลยว่า มีเงินตกมาแล้วเพิ่นสิซื้อหนี้ให้แม่ก็ดีใจดีใจหลายแม่ก็มาเว้าสู่แฟนสู่หยังพ่อสู่ลูกฟังเราสิได้ซื้อหนี้แล้วเราสิมีโอกาสฟื้นขึ้นได้แล้วแม่ว่าจั่งซี้แม่ก็มีกำลังใจแม่นบ่เพราะว่าได้ซื้อใช้หนี้แล้วแม่ก็เบาเบาหัวใจ แม่ก็มีกำลังใจแม่ก็เฮ็ดอิหยังแม่ก็เฮ็ดได้เนี่ย จากที่สิได้ขายเนี่ยขายหนี้จากลูกแม่ก็เลยว่าอย่าให้เป็นแม่ได้ขายเถาะถ้าลูกไปบ่ไหวก็คือให้เป็นส่วนลูกซะแม่บืนผู้ใดว่าจั่งใดแม่ก็ไป ขอบคุณอั่นกองทุนฟื้นฟูเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นช่วยได้ แต่ว่าฉันก็สิคอยแนะนำผู้ใดที่เพิ่นเป็นหนี้เพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่นั่นฉันก็สิแนะนำประสานให้เพิ่น สิพา อั่น หัวหน้าเพิ่นว่า หัวหน้าคนหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> คุณแม่สิกล้าจับไมค์บ่ สิให้คุณแม่ อั่น แห่คุณแม่อ้อมจำ อั่น อำเภอแวงน้อย คุณแม่สิจับไมค์ อั่น จับคุยให้ได้บ่ว่า ได้ค่ะ ได้ ได้ ช่วยได้เสมอแม่ว่า ตอบแทนที่เพิ่นที่ช่วยให้ได้มีวันนี้ค่ะ พอเพิ่นซื้อหนี้ให้เนาะค่ะ ก็เริ่มมาปลูก เราก็ อั่น ก็คิดเบิ่งว่าก็ไปเบิ่งงานหม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นพาไปเนาะค่ะ ก็ไปเบิ่ง ก็ได้มาเทื่อละอย่างเทื่อละแนวที่เอามา เรามาเฮ็ด ค่อยเฮ็ดในสวนเรานี่ บางอย่างมันก็เฮ็ดบ่ บ่สำเร็จ บางอย่างมันก็สำเร็จเนาะค่ะ บัดนี้ก็มีดอกไม้ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดเข้ามานี่จักหอมจั่งซี้ ก็มาขาย บัดนี้ก็ไปได้หมาก อั่น เนี่ย ไปซื้อบักสีดาบักฝรั่งมาปลูก แม่สิซื้อมาแค่ร้อยต้น เดี๋ยวนี้ ณ เดี๋ยวนี้มันสิเป็นสองร้อยกว่าแล้วค่ะ แม่มาปลูกไว้ บัดนี้พอมันขึ้นนั้นแม่ก็ตอนกิ่งเอง แม่เรียน แม่เรียนใน YouTube ในนั้นแม่ก็เฮ็ดเอง แม่ก็ตอนกิ่งขายพร้อม มื้อหนึ่งสิเฉลี่ยได้มื้อละสองร้อยนี่บ่ขาด สิได้รายได้เข้ามา บางมื้อมันก็ได้หลายก็มาเฉลี่ยใส่กันเอา มื้อบ่ได้ก็บ่ได้ มื้อบ่ได้ขาย บางมื้อคันแม่ค้าสั่งจั่งซี้เป็นข่าเป็นอิหยังจั่งซี้ บัดนี้คันมื้อวันโกนจั่งซี้ลูกสาวก็มัดดอกไม้ มัดดอกไม้ ถ้าดอกดาวเรืองหลายจั่งซี้ก็ไปส่งตลาดค่ะ เอาดอกไปส่งพร้อมแล้วก็ไป ไปมัดรับจ้างพร้อมลูกสาวน่ะ แล้วก็มามัดขาย กลับมาก็มามัดของเจ้าของขาย แล่นขายนำบ้านค่ะ ทุกวันโกน เราก็ได้เงินมาจากหม้องหั้น ก็มาเลี้ยงวัวนำอีกค่ะ พอได้ไปใช้หนี้เงินทุนเงิน อั่น กองทุนเพิ่น <laughs>
มีการซื้อหนี้เยอะไหมครับ หลาย หลายคนไหม
ในในกลุ่มแม่เดี๋ยวนี้มีเลาได้อยู่เนี่ย
ในกลุ่ม
แต่อีกสองสามคนเพิ่นก็ขึ้นทะเบียนไว้อยู่จ้ะเดี๋ยวนี้
อืม อาก็รอคิวกันนะครับ
จ้ะก็รอคิวเอานะจ้ะ
ถ้าตาม ตามความเร่งด่วนของแต่ละคนเนาะ
จ้ะนั่นล่ะ
จากที่เราได้งบจากกอง ทางกองทุนมา สามแสนสอง คิดว่าตอนนี้นะครับ มันน่าจะมีการเพิ่มพูนเป็นรายได้มา น่าจะประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เพิ่มน่ะเพิ่มแน่ค่ะเพราะหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้มันออกลูกสองตัว
อืม
อั่น สองตัวหนึ่งออกลูกแล้วได้สองตัวอีกแปดตัวนี่กำลังท้องเด้อค่ะ
ครับ เออ
คันแม่นเราขาย
ครับ
อืม มันก็สิได้เป็นลูกมันสิบตัวเดะค่ะปีหน้า
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ห่าลางตัวก็ได้สามเดือนสี่เดือนแล้วค่ะ
อืม
นั่นล่ะ มันก็สิได้
ตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสักประมาณ
สาม เราซื้อมาสามหมื่นสอง คันเราก็จะฟ้าวไปขายช่วงที่มันถูกตั่วเนาะ เราก็ขายช่วงมันแพง <chuckles> คันนั้นก็กำไรดีอยู่เดะจ้ะ
อืมเออ ก็รอใช่เออได้กำไรดี
เออ
คิดว่าอย่างไรก็ ก็คือต้องเกิน
อืม
สามหมื่น ไปแล้วนะครับผม
เออได้เกินค่ะเกินเออ
อ่าก็คูณไปเลยนะครับตามจำนวนตัวที่เราได้มานะ
จ้ะ นั่นล่ะคูณเอาจ้ะสิบตัวน่ะ
อ๋อ ครับผม เป็นไง มีความสุขไหมครับ จากการที่ได้ เอ่อ ทางกองทุนนะครับ เข้ามาสนับสนุนแบบนี้
มีค่ะ มีแม่ว่ามีความสุขอยู่แต่ว่าผลที่ได้นี่มันตอบ
อืม อืม
มันว่าเฮ็ดให้เกษตรกรนี่เราลืมตาอ้าปากได้เดะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แหม จากที่บางคนนะครับ
อืม
หลาย ๆ คนเนี่ยไม่รู้จักเลยนะแล้วก็ไม่มีหนทางนะพอหลาย
อือ จ้ะบ่บ่รู้จักกองทุน จ้ะ
ๆ คนมารู้จักกองทุนก็ทำให้หลาย
นั่นล่ะ
ๆ คนกลับมายิ้มได้นะ
จ้ะน่ะ บัดนี้ คันไผไปสมัครสมาชิกกับเพิ่นนี่ก็
อืม
ผลดีมันก็คือว่าคันเรามีหนี้มีสินหลายหลายจั่งซี้
ครับอืม
เราใช้บ่ได้ก็เราไปขึ้นทะเบียนหนี้ไว้กับเพิ่น แล้วก็ยามนั้นเพิ่นก็สิมาช่วย
อืม
เกษตรกรเรา
ครับ
ได้อยู่แล้วจ้ะ
อืม อยากเห็นจังเลยนะครับในเรื่องของการเลี้ยงวัวของพี่ออนเป็นยังไงบ้างนะครับ
อือ
จำนวนวัวหน้าตาเป็นยังไง อยากเห็นแล้ว พา พา พาไปผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
จ้ะ ก็เลี้ยงวัวก็ปล่อยออกคอกธรรมดานี่ล่ะจ้ะไปไป <chuckles>
อา เป็นแบบนี้เลย นี่น้องวัวของเราใช่ไหมครับพี่ออนครับผมโอ
จ้ะๆนี่ก็เลี้ยง
้ย
เลี้ยงง่ายง่าย เลี้ยงสำบายค่ะ
ครับผม มาแล้ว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 มากินวัวมากินข้าวมากินหญ้าหน่อยเร็ว
อือ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงวัวสำบายแหน่อยู่ดอกค่ะ อั่น
เออโอ้โห
ขังคอกไว้ยามนั้นเราก็เกี่ยวหญ้าแหน่ ก็ปล่อยมันกินตามธรรมชาติแหน่
ครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับดูสุขภาพดีเลยครับพี่ออนอย่างนี้คือเป็นวัวพันธุ์อะไรครับ
อืมจ้ะ วัวบราห์มันผสมวัวไทยน้อยเรานี่ล่ะจ้ะเนี่ย
อ๋อ
มันสิเลี้ยงง่าย มันสิ อั่นมันรักษาง่ายค่ะ
อ๋อ
มันบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยปานใดเนี่ยวัวจั่งจ้ะ
อืม ก็คือบราบรามันนี่ก็คือเป็นวัวที่เขานิยมกันเลยนะครับแต่ว่าเรามาผสมพื้นบ้านนะครับเพราะว่ามันมันจะแบบว่าทำให้ทนในเรื่องของ
จ้ะ จ้ะ จ้ะนั่นล่ะมันลูก อืม จ้ะ อัน
อ่าโรคต่างๆนะครับผม
อันโรคเอ่อ มีภูมิคุ้มกันดีน่ะจ้ะ
อ่าครับผมอ่าพี่ออนแบ่งกันไปครับนี่มาเอาเร็ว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 อ๋อพี่ออนครับแล้วอย่างนี้อย่างนี้เราใช้อะไรให้เขากินบ้างครับ
จ้ะ ค่ะ ก็ ก็หญ้าธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ แล้วก็มียามมื้อแลงก็ห่าลางมื้อก็มีอาหารเสริมแหน่
ครับ อืม
เราก็ซื้อหัวอาหารกับเฟืองค่ะ เฟืองเฟืองแห้งเราน่ะ
อืม ครับแพงไหมพวกหัวอาหารพวกอะไรอย่างนี้
อือ หัวอาหารกระสอบหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาท
อืมใช้ได้นานไหมครับ
สาม ก็งัวหลายตัวจั่งซี้มันก็ได้อาทิตย์เดียวมันก็สิหมดแล้วก็ก็เสริมแหน่ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าวัวหลายตัวก็อ่า
บ่ต้องให้หลายคือให้เขากินหญ้าธรรมชาติแหน่
อ๋อ ก็มีกินหญ้าธรรมชาติด้วยแล้วก็มีข้าวเสริมบ้างอืม
จ้า นั่นล่ะแล้วก็เฟืองยามมื้อแลงจ้ะอาหารเสริมก็คือเฟืองแห้งเรา
ครับผมเยอะอุ๊ยอย่างนี้เราประมาณนี้ประมาณเลี้ยงกี่เดือนกี่ปีแล้วครับอย่างเงี้ย
จ้ะ อันนี้ อันนี้ นี่งัวสิเริ่มจะลูกสองลูกสามมันก็สิเริ่มอายุหลายแล้วค่ะเนี่ย
อ๋ออายุเยอะแล้วเหมือนกันเนาะตอนซื้อมาเราซื้อมาประมาณไซส์ไหนได้ครับพี่ออน
จ้ะ ก็ตอนนั้นเราซื้อแม่พันธุ์มันมาเนาะค่ะ
อ๋อซื้อมาตัวใหญ่ก่อนเลย
จ้ะซื้อมาตัวใหญ่แล้วมันก็มา
อืม
คันมันมีท้องมาแล้วมันก็มาออกลูกนำเรา
อ๋อมาออกลูกได้อีกนะครับผม
จ้านั่นล่ะ บัดนี้ไซส์นี่ก็แล้วแต่เราสิขายว่า
อืม
เราจะเอาตัวแม่มันไว้ท่าขยายพันธุ์ต่อเดะค่ะ
อืมตอนซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
ก็ตัวละสามหมื่นกว่าสี่หมื่นก็มีค่ะแล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่
สามหมื่นกว่าครับผม อืมถ้าเป็นตัวใหญ่เลยที่เราเอามาเป็นแม่พันธุ์เลยตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
ก็ก็ ก็สามหมื่นห้าขึ้นจ้าสามหมื่นถึงสี่หมื่นไปจั่งซี้ล่ะ
สามหมื่นห้าขึ้นอืม แล้วถ้าเราจะเลี้ยง
อืม
ให้มันเอ่อโตแล้วขายได้ในราคาดีๆก็อยู่ประมาณใช้เวลาประมาณสองปี
ปี ปีสองปีปีที่สองพู้นเดะจ้ะ
ปีปีกว่า อ๋อประมาณถึงสองปี
ปีครึ่งหรือสองปีมันก็สิได้
ก็จะขายได้ราคาประมาณที่เราซื้อมา
จ้ะ ก็ราคาสามหมื่นกว่าขึ้นอยู่ค่ะค่ะคันตัวผู้
สามหมื่นกว่าอืมขึ้นไป
คันตัวแม่ก็ได้ราคาดีอยู่คันมันงาม
อ๋อครับผม
<chuckles> ค่ะ
อืมก็ถือว่าได้กำไร
อือจ้า
นะครับดีพอสมควรนะครับกับการเลี้ยงวัวแบบนี้นะยิ่งถ้ามีจำนวนมากขึ้นมันก็จะเป็น
จ้า จ้ามีจำนวนมากขึ้นมันสิท้อง
เอ
สมมุติมีห้าตัวท้องพร้อมกัน
อ
ปีนี้เดือนนี้ตัวนั้นท้อง อีกสองสามเดือนตัวหนึ่งท้อง
อืม
ปีหนึ่งมันก็สิออกลูก
ครับ
สมมุติห้าตัวก็ได้ห้าตัวพู้นเดะจ้า
อาครับผมก็เป็นกำไรเพิ่มขึ้น
เออ ก็กำไรเพิ่มขึ้นซุเออจ้าตามจำนวนตัวงัวเราล่ะ
ตามจำนวนตัวของเขานั่นแหละนะครับผม อยากให้พี่ออนนะครับได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ
มาเด้อค่ะ ไผบ่ทันได้สมัครเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟู เพิ่นช่วยฟื้นฟูอาชีพ แล้วก็เพิ่นช่วยซื้อหนี้ให้เรา คันเกิดว่าเรามีหนี้หลายที่บ่พอสิใช้ได้ ไปลงทะเบียนกับเพิ่น เพิ่นก็สิช่วยเกษตรกรทุกคนล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับและคุณผู้ชมนะครับถ้าใครที่มีความสนใจนะหรือว่า
จ้าสนใจ
สงสัยนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับได้ทุกสาขาทั่วประเทศของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอ ตัวลาคุณผู้ชมไปกับน้องวัวตัวน้อยตัวนี้นะครับผมคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับในทุกๆวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้ากับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ